สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านครับผมเดี๋ยวนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับเจเซ็นทรัล คาร์ติวานนท์สี่สิบห้านะฮะเรามีรถดีรถสวยราคาถูกคัดสรรไว้ให้ลูกค้าเสมอนะก่อนอื่นลูกค้าเก่าก็จะทราบว่าผมเป็นคนรีวิวคลิปสดนะฮะ take เดียวผมไม่มีตัดต่อนะฮะแล้วที่สำคัญนะครับรถผมได้มาแบบไหนสภาพยังไงผมแค่ล้างดูดฝุ่น แล้วเอามารีวิวถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับที่สำคัญนะครับรถสวยไม่สวยผมแจ้งข้อมูลตามความเป็นจริงทั้งหมดนะฮะตำหนิตรงไหนผมชี้ให้เห็นทั้งหมดนะฮะเดี๋ยววันนี้มาชมกันนะครับกับเอาใจสาย เอส ยู วี นะผมบอกก่อนเลยนะครับว่า CRV เนี่ยมีมาเมื่อไหร่หมดทุกคันไม่เคยเหลือสักคันนะฮะลูกค้าแล้วรถออกไวด้วยนะครับกับวันนี้นะ Honda CRV นะครับเป็นตัวท็อปด้วยนะครับ สี่ ดับเบิลยู ดี นะฮะเป็นออโต้ขับสี่ real time option จัดเต็มนะฮะคันนี้มี multi function พวงมาลัยเกียร์ออโต้ Airbag เอ บี เอส ถุงลมนิรภัย สี่ ลูกนะฮะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะฮะมี multi function พวงมาลัยนะฮะผมรถคันนี้ผมเพิ่งได้มาได้ สอง วันนะฮะวันนี้ผมมาได้ถ่ายคลิปนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบอดี้ภายนอกและภายในแบบละเอียดนะฮะเริ่มจากประตูฝั่งคนขับก่อนเลยนะครับถามว่ามีริ้วรอยไหมหูกระจกมีบ้างนะครับลูกค้าอาจเจ้าของอาจจะไปเบียดเสาบินอะไรมานะครับแต่น้อยนะเดี๋ยวผมแต้มสีให้นะครับนะลูกค้าทุกคลิปเนี่ยผมพูดเสมอนะฮะนี่ผมจะมาพามาชมขอบยางขอบประตูเลยขอบประตูของ Honda ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยเป็นรถสเปคแพงๆเนี่ยเขาจะเป็นชุดโครเมียมนะครับแล้วข้างในเนี่ยเขาจะเป็นยางคันนี้ยางขอบชั้นสองยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะฮะบางคันยางไม่อยู่แล้วนะฮะมันเปื่อยมันแตกนะฮะแสดงว่าเขาตากแดดนะครับคันนี้ยังสวยนะครับสวยทุกด้านเลยนะครับแผงจิ้งหรีดนะฮะลูกค้าดูนะไม่มีเปิดไม่มีอ้าเลยนะฮะไม่มีบวมนะครับแสดงว่ารถจอดในร่มนะครับวิธีดูรถดูไม่ยากนะฮะ ขอบเสา นะฮะเสากระจกขอบเสาหลังคานะฮะคันนี้ยังขอบชิดมุมองศาได้หมดนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งพลาสติกไม่มีสีด่างนะไม่มีสีด่างนะครับหลังคาสวยมากนะฮะแลกเกอร์ไม่มีเสียนะครับ แจ้งไว้ตรงนี้เลยนะครับตำหนิตรงไหนบ้างผมเห็นละบันไดล่าง อันนี้อาจจะเป็นอ๋อไม่ใช่ตำหนิอันนี้รอยรอยฝุ่นเฉยๆนะครับไม่มีตำหนินะฮะบันไดสวยนะฮะ อันนี้เป็นสแตนเลสด้วยนะครับสีสวยมากนะฮะ รอยขีดข่วนนะครับประตูสีบางสีเดิมทุกจุดนะฮะองศาได้หมดนะฮะองศาชิดมุมหมดนะฮะ ประตูมีรอยขนแมวบ้างนะครับตอนที่เปิดเนี่ยนี่ถ้ากล้องไม่ซูมนี่มองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมขัดให้นะเดี๋ยวผมขัดน้ำยาเคลือบสีให้นะฮะรถจะเงามากเลยนะครับนอกนั้นประตูแน่นมากนะครับ เสากลางนะฮะไม่มีแตกไม่มีบวมไม่มีลอกนะครับ องศาประตูได้หมดเพราะน็อตประตูไม่เคยแกะนะคันนี้นะครับ คันนี้นะครับประตูหลังฝั่งขวาสวยกริบเลยนะฮะ ชุดโครเมียมนะครับเสาหลังนะฮะยังสวยนะครับประตูแน่นทุกจุดนะฮะมือเปิดประตูรุ่นถ้าเป็นตัวท็อปมันจะเป็นชุบโครเมียมให้แล้วนะครับ สวยมากนะครับได้แม็กสวยด้วยนะครับยางสภาพพอใช้ได้นะครับลูกค้ายางกลางๆนะฮะยางสภาพพอใช้ได้นะครับ นะฮะด้านหลังกระจกเดิม Honda หมดนะฮะคันนี้กระจกไม่เคยเปลี่ยนนะฮะกระจกเดิมทุกบานนะฮะฟิล์มสภาพยังโอเคเลยฮะ ผมได้รถมาคันนี้ถือว่าสภาพสวยนะครับตำหนิมีตรงนี้จุดหนึ่งนะ อันนี้น่าจะโดนของกระแทกนะครับหรือหินกระแทกนะฮะมันมีจุดอยู่นิดนึงเดี๋ยวแต้มสีให้ถ้าไม่สังเกตมองไม่เห็นนะครับ นอกนั้นยังสวยนะครับกันชนหลังชิดมุมหมดเพราะกันชนไม่เคยแกะนะฮะผมแจ้งก่อนเลยนะ องศาได้หมดนะฮะคันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้สี่ดวงนะครับสี่จุดแล้วพร้อมกล้องถอยหลังนะครับ พร้อมกล้องถอยหลังนะครับ สีบางสวยมากนะฮะลูกค้าสังเกตดูนะ องศาได้หมดนะไฟหน้าไฟท้ายเดิมนะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำและไม่เคยจมน้ำนะครับมีตำหนิอีกจุดหนึ่งคือนี้สปอยเลอร์หลังนะครับอันนี้น่าจะเกิดจาก ไปใช้น้ำยาผิดประเภทเพราะว่าพวกนี้มันเป็นพลาสติกธรรมดานะครับ นะสีมันก็เลยลอกในนี้ผมทำสีให้ใหม่นะอันนี้ผมทำให้นะครับ นะครับชิ้นนี้นะฮะ แล้วก็ฝาปิดนี้หายเดี๋ยวผมเบิกศูนย์ใส่ให้นะครับฝาปิดกันฝนน้ำฝนข้างหลังนะฮะนอกนั้นกระจก Honda เดิมหมดนะฮะ ชุดโครเมียมชุดเปิดประตูกล้องถอยหลังนะครับองศาประตูกันชนล่างเนี่ยฮะชิดมุมหมดนะ ฝาหลังแน่นมากนะครับ นะฮะแน่นทุกจุดนะครับชิดมุมหมดนะฮะรถไม่เคยถูกจิ้มหลังนะฮะชายล่าง two-tone ล่างยังสวยนะทับทิมยังอยู่ครบนะฮะ ทับทิมสะท้อนแสงยังอยู่ครบนะฮะ นะครับ ด้านนี้มีกิ๊บหลุดนิดนึงเดี๋ยวผมใส่ให้นะฮะเนี่ยกิ๊บมันหลุดนะครับนิดนึงนะครับไม่น่าเกลียดนะครับ ฝั่งนี้ก็สวยคานหลังซ้ายสีบางมากนะลูกค้า เสานี่สวยทุกจุดนะฮะเสาคานนะครับ สีบางทุกจุดนะครับ ประตูหลังยังแน่นนะครับประตูแน่นหมดนะฮะ ข้างนี้ไม่มีรอยเลยนะครับถือว่าไร้ตำหนินะฮะชุดบันไดล่างก็ยังสวยนะครับก็จะมีรอยตรงที่เปิดประตูนะครับลูกค้าเนี่ย อันนี้เล็กๆน้อยๆนะครับบางทีเปิดประตูไปโดนไปโดนผนังโดนของถือของมากระแทกนะครับเดี๋ยวผมไล่แต้มสีให้นะครับ ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับนอกนั้นสีบางมากนะฮะ คิ้วสวยทุกด้านนะฮะคิ้วยางทั้งสี่ด้านสวยหมดนะครับคิ้วยางนะฮะ ประตูหน้าซ้ายแน่นมากนะครับนะฮะ สีบางทุกจุดเลยนะครับ คันนี้ซื้อไปใช้งานยาวๆเลยนะครับลูกค้า ผมว่าไม่ต้องไปทำเลยเลยนะครับเดี๋ยวผมขัดเคลือบน้ำยาให้นะฮะรถก็จะเงาฉ่ำมากนะฮะได้แม็กสวยๆไปใช้นะครับรถคันนี้ไม่ได้แต่งอะไรนะครับแค่ใส่แม็กอย่างเดียวไม่ได้โหลดไม่ได้ตัดสปริงทั้งใดทั้งสิ้นนะฮะ เป็นล้อเดิมนะครับ กันชนหน้าถือว่าสวยนะครับโอเคเลยนะฮะ รอยหินรอยแมลงมีบ้างนะครับแต่แทบแทบจะมองไม่เห็นนะน้อยมากนะครับลูกค้าฝากระโปรงสวยกริบเลยสีเดิมด้วยนะฮะ ไฟหน้าเดี๋ยวผมขัดให้นะครับลูกค้านี่ผมยังไม่ได้ทำนะครับ ผมได้มามันไฟหน้าทุกคันนะฮะรถตั้งแต่ปี สองพันสิบ สองพันเก้า พวกนี้ครับไฟมันไฟมันจะออกอมเหลืองหมดนะครับเดี๋ยวผมใช้น้ำยาขัดให้นะฮะไฟก็จะเหมือนไฟใหม่แล้วนี่เป็นไฟเดิมโรงงานนะครับไฟไม่เคยเคยเปลี่ยนมานะฮะตรงนี้มีจุดรอยหินนิดนึงนะฮะ ไม่สังเกตมองไม่เห็นนะครับ ทุกจุดทุกรายละเอียดบางจุดนะครับลูกค้าผมพยายามจะเก็บให้หมดนะฮะและที่สำคัญนะครับถ้าไม่ไม่สังเกตคือมองไม่เห็นแต่ผมจะแจ้งลูกค้าก่อนนะเพราะรถสภาพสภาพมาแบบนี้นะฮะ แก้มหน้าก็ยังสวยนะครับเดี๋ยวผมพาชมภายในนะครับภายในสวยนะฮะ ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดกระจกนะฮะเพราะว่าผมถ่ายคลิปตอนเย็นนะครับ มันอาจจะมีแสงมันอาจจะมืดนิดนึงนะฮะนี่ข้างในข้างในผมยังไม่ได้ฟอกนะครับลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญผมยังไม่ได้ขัดให้นะครับ เบาะอาจจะมีรอยคราบรอยเปื้อนบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะรถผมได้มาสภาพนี้จริงๆนะฮะ นะครับข้างในสวยมากนะครับข้างในนี่เบาะเป็นสีครีมนะฮะ นะฮะสีครีมแล้วที่สำคัญตัวนี้ได้ตัวท็อปด้วยเป็นตัวขับสี่ด้วยนะฮะริ้วรอยของเบาะมีบ้างนะครับแต่ไม่น่าเกลียดเดี๋ยวผมฟอกให้นะครับแต่เบาะไม่มีแตกไม่มีฉีกนะฮะเบาะจะเป็นปรับไฟฟ้าแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปิดพรมพื้นให้ดูนะฮะ นี่ลูกค้าลูกค้าบางบางคนก็จะทราบนะฮะผมชอบเปิดพรมพื้นนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ล้างนะ ผมแค่ดูดฝุ่นดูดยังไม่ละเอียดด้วยซ้ำนะฮะพรมพื้นสะอาดมากนะครับ อันนี้พรมพื้นสะอาดนะฮะพวงมาลัยมีรอยเล็กน้อยนะครับแต่พวงมาลัยไม่มีบวมนะครับไม่มีฉีกนะฮะ ชุดหัวเกียร์คันนี้ได้เครื่องเล่นมาพร้อมแล้วนะครับเป็นเครื่องเล่นรุ่นใหม่แล้วนะครับ แอร์เป็นดิจิตอลนะครับแอร์เป็นดิจิตอลนะครับ นะฮะคันนี้ไมล์อยู่ที่ประมาณแสนแปดกว่าๆนะครับไมล์ถือว่าไม่เยอะถือว่าโอเคเลยนะครับชุดคอนโซลชุดปุ่มปรับโลโก้ต่างๆไม่มีถลอกไม่มีลอกไม่มีบวมนะครับพวงมาลัยปุ่มปรับพวงมาลัยไม่มีถลอกไม่มีลอกนะฮะนะฮะ ไม่มีลอกบางคันเนี่ยปุ่มปรับพวกนี้ใช้ไม่ดีนะฮะมือเป็นมีเป็นเหงื่อเป็นอะไรพวกนี้ลอกหายไปหมดแล้วนะครับ คันนี้ยังสวยกริบเลยนะฮะ แผงประตูนะครับ ไม่มีแตกไม่มีบวมนะครับแผงประตูยังโอเคเลยนะฮะ นะฮะปุ่มกดโลโก้ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับและที่สำคัญนะฮะน็อตนี่น็อตประตูไม่เคยแกะ นะครับน็อตประตูไม่เคยแกะจริงๆอะผมเช็คมาหมดแล้วก่อนซื้อเข้านะครับทุกด้านน็อตไม่เคยแกะนะฮะและที่สำคัญนะครับลูกค้านี่กระดูกงูต่างๆนะครับจริงๆอะผมดึงหมดแล้วมันอยู่ครบหมดนะครับแต่นี่พี่ผมไม่ได้ดึงให้ดูหมดเพราะว่ามันใส่ยากบางทีมันใส่มันใส่ยากจริงนะฮะผมเช็คมาแล้วนะครับ นอกนั้นยังสวยนะเบาะหลังนะฮะ เบาะหลังนี่แทบจะว่าไร้ตำหนิเลยนะฮะแทบจะว่าไร้รอยคนนั่งเลยนะฮะคันนี้เหมือนใช้แต่ฝั่งคนขับอย่างเดียวนะฮะ เบาะหลังสภาพสวยกริบเลยนะฮะ ไม่มีฉีกไม่มีแตกไม่มีบวมนะครับรวมถึงแผงประตูนะฮะด้านหลังฝั่งขวานะฮะแผงประตูเนียนกริบนะฮะ ไร้ร่องรอยและตำหนินะลูกค้าดูดิสวยมากเลยนะ นะครับใครได้ไปเหมือนออกห้างป้ายแดงนะครับแล้วที่สำคัญเดี๋ยวผมเปิดราคาเลยนะครับลูกค้า ออกใหม่นะครับร้านกลางๆนะฮะผมบอกก่อนนะลูกค้าที่ยังไม่มีโอกาสซื้อป้ายแดงนะครับผมขายเท่านี้พอนะครับ สองแสน เจ็ดหมื่นห้าพันบาทจำราคาไม่ได้รถหลายคันขออภัยด้วยครับขออภัยด้วยจำได้คร่าวๆเมื่อกี้ผมจะบอกสองแปดนะไม่ใช่นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ได้ปีสองพันสิบนะครับ ขายแค่นี้พอนะครับลูกค้าราคาถล่มทลายแน่นอนครับได้รถเดิมด้วยนะฮะประตูท้ายนี่โช้คค้ำฝากระโปรงยังใช้ได้และที่สำคัญนะครับแผ่นชั้นวางของยังอยู่เหมือนเดิมนะบางคันแผ่นพวกนี้หายนะครับคันนี้ยังอยู่ครบนะฮะได้ครบไปเลยแล้วข้างหลังสะอาดมากนะฮะแทบจะไม่มีรอยบรรทุกสินค้าใดๆทั้งสิ้นนะฮะลูกค้า นะฮะตะเข็บเดิมโรงงานหลังไม่เคยถูกจิ้มนะครับนะฮะน็อตไม่เคยถูกแกะนะฮะตะเข็บเดิมหมดนะฮะชายล่างเดิมหมดนะครับ นะฮะ ผมจะให้ดูนะครับ เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบเหมือนเดิมข้างในไม่มีผุนะฮะพลาสติกไม่มีกรอบนะบางคันดูแลไม่ดีพวกนี้แตกเอาไว้ขนของเลยถลอกเปิดหมดเลยคันนี้ไม่มีบรรทุกของนะครับคันนี้ได้มาสภาพดีเลยนะฮะ คันนี้รถเขาใช้ทำงานออฟฟิศนะฮะไม่ถึงไม่เยอะมากครับลูกค้าข้างหลังสวยกริบเลยนะฮะไฟท้ายเดิมนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ชุดข้างในเนี่ยพวกคิ้วเนี่ยแผ่นพับเนี่ยเดิมหมดนะฮะ ไล่ดูได้เลยนะครับตั้งแต่ซ้ายยันขวาเลยนะครับ แผ่นพับเดิมฮะเพราะรถไม่เคยถูกจิ้มไม่เคยถูกแกะไม่เคยทำอะไรทั้งสิ้นนะฮะเดี๋ยวมาดูด้านหลังฝั่งซ้ายนะฮะแผงประตู สวยเหมือนกันนะครับไม่มีแตกไม่มีบวมนะครับบางๆเลยนะฮะแม้แต่รอยมีดขีดข่วนยังไม่มีเลยครับลูกค้าแจ้งก่อนนะครับบางคันเนี่ยมีรอยมีดขีดข่วนรอยปากการอยอะไรคันนี้ไม่มีเลยนะฮะ อันนี้ถือว่าใหม่เลยนะครับ ภายในสะอาดมากนะครับภายในสวยกริบเลยนะฮะ ไร้ตำหนินะฮะเบาะหลังสวยมากนะครับจริงๆคันนี้เบาะสวยทั้งหมดเลยนะตั้งแต่หน้ายันหลังนะฮะแต่ไม่ได้ฟอกเฉยแผงประตูฝั่งคนนั่งซ้ายตรงนี้มีถลอกมีลอกนิดนึงเดี๋ยวผมซ่อมให้นะ อันนี้นะครับ นะฮะมีถลอกมีลอกนิดนึงเดี๋ยวผมซ่อมให้นะครับนอกนั้นแผงประตูยังสวยนะครับคอนโซลสวยมากนะฮะกริบเลยนะครับ คอนโซลหน้าที่ถือว่าไร้ตำหนิเลยนะฮะปุ่มปรับช่องแอร์ต่างๆยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ เบาะมีริ้วรอยบ้างนะครับแต่ไม่เยอะนะฮะเดี๋ยวไล่เก็บงานให้เดี๋ยวฟอกเดี๋ยวขัดให้ใหม่นะครับลูกค้า เพิ่งได้มาถ่ายคลิปไม่ทันนะฮะเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทแล้วก็เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ชมนะฮะ นะฮะพรมพื้นสะอาดทุกด้านนะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทนะเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ชมนะครับ ทีเดียวติดนะครับบอกก่อนนะฮะทีเดียวติดแล้วอีกอย่างนะฮะเครื่องเงียบมากนะ ผมลองวิ่งนี่ร้อยกว่าๆนี่สบายเลยนะครับเครื่องเงียบมากนะครับขออนุญาตนะฮะ ซื้อไปใช้งานยาวๆเลยนะครับลูกค้านะฮะ นี่เครื่องโอ้โหผมได้มาคันนี้ผมบอกก่อนนะเครื่องสะอาดมากนะครับเจ้าของเขาสวิตดีนะครับ นะฮะและที่สำคัญลูกค้าลองดูนะแผ่นกันความร้อนเดิมงานนะฮะเดี๋ยวผมฟอกให้นะครับตะเข็บเดิมทุกจุดนะครับมอกฉลากสินค้านะอยู่ครบหมดรอยอาร์คเม็ดเดิมตะเข็บข้างอยู่ครบหมดนะฮะน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะนะฮะบอกก่อนนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยถูกประแจนะครับ แผ่นพลาสติกชุดหน้าเครื่องนะครับแผ่นพลาสติกข้างยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับไฟหน้าเดิมนะครับแผ่นพลาสติกฝาหน้ายังอยู่ครบนะฮะไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะฮะปีกซ้ายปีกขวาเดิมหมดนะครับเครื่องแห้งสนิทนะฮะรถดูง่ายนะดูไม่ยากนะครับลูกค้าเนี่ยผมไม่ได้เสียนั่งในห้องโดยสารเสียงเครื่องแทบไม่ได้ยินนะฮะผมแจ้งลูกค้าเสมอนะฮะไม่ต้องกังวลว่าคุณจะอยู่ไกลเราหรืออยู่ใกล้เข้ามาซื้อได้เลยนะครับขอบคุณลูกค้าเก่ามากๆนะเงินทองหายากนะครับลูกค้าเจอรถที่ถูกใจอยู่กับเรานะครับตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับผมมีบริการส่งให้ฟรีนะครับลูกค้าถึงหน้าบ้านนะครับ นะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับขอบคุณครับ